คุณเชื่อไหมครับว่า เพียงแค่เปลี่ยนเวลาจุดธูปชีวิตก็เปลี่ยน ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อและไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เคยหมดศรัทธาในทุกสิ่ง เขาชื่อคุณภาคภูมิ ชายวัย 40 ที่เคยมีทุกอย่าง บ้าน รถ และกิจการที่กำลังรุ่งเรือง แต่แล้วในชั่วพริบตา ทุกสิ่งก็พังทลายลงเหมือนโดมิโน เมื่อธุรกิจที่เขาตั้งใจปลุกปั้นต้องล้มละลาย พร้อมกับหนี้สินที่ท่วมหัวนับล้านบาท เขามองไปรอบๆ ไม่เห็นทางไป ไม่เห็นแสงสว่าง ในมือมีเพียงธูปหนึ่งกำที่กำลังจะถูกจุด ในเวลาเที่ยงวันตามความเคยชินของเขา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ปลายสายคือคุณแม่ของเขา เสียงสั่นเครือจากความกังวล ลูกภูมิ แม่รู้สึกไม่สบายใจเลย ลองไปไหว้พระพิฆเนศที่วัดไปแหกดูไหม แม่ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะ ในใจคุณภาคภูมิรู้สึกท้อแท้ เขาก็ไหว้มาแล้ว ลองมาหมดแล้ว แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แต่เพราะเป็นคำขอของคุณแม่ เขาจึงตัดสินใจเดินทางไปที่วัด ท่ามกลางผู้คนที่มากมาย เขาก็ได้พบกับชายชราผู้หนึ่ง ที่กำลังนั่งพับดอกดาวเรืองอยู่ ข้างองค์พระพิฆเนศ ชายชราผู้นั้นมองมาที่คุณภาคภูมิ และยิ้มอย่างอบอุ่น ก่อนจะชี้ไปที่กำธูปในมือของเขา หนุ่ม จะจุดธูปเวลาเที่ยงนี่ คงจะร้อนนะคำพูดนี้ทำให้คุณภาคภูมิแปลกใจ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมชายชราถึงพูดเช่นนั้น เขาพยักหน้าและเดินจากมาอย่างหมดอาลัยตายอยากคำถามที่ค้างใจคุณภาคภูมิไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องหนี้สิน แต่คือคำถามที่ว่าทำไมบางคนบูชาพระพิฆเนศแล้วชีวิตดีขึ้น แต่บางคนกลับแย่ลง ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณภาคภูมิเป็นคนขยัน แต่เขาเชื่อในตัวเลขและหลักการทางธุรกิจมากกว่าความเชื่อ จนกระทั่งวิกฤตครั้งใหญ่ถาโถมเข้ามาทำให้เขาต้องหันหน้าเข้าหาความศรัทธา เขาเริ่มจากการไปบูชาที่วัดดังๆ ทำพิธีตามที่เห็นในอินเทอร์เน็ต เขาสวดมนต์ ถวายขนมโมทกะ แต่ยิ่งทำก็เหมือนยิ่งแย่ ยอดขายตก หนี้สินเพิ่ม จนในที่สุดเขาก็ต้องขายกิจการที่เขารักทิ้งไป เขาหมดสิ้นทั้งความหวังและเงินทอง ในคืนที่มืดมิดที่สุด เขาตัดสินใจ นั่งลงหน้าหิ้งบูชาองค์พระพิฆเนศในบ้าน น้ำตาไหลอาบแก้ม เขากล่าวคำพูดแรกที่มาจากก้นบึงของหัวใจว่า ช่วยผมด้วย ผมหมดตัวแล้ว เขาไม่ได้ขอเงินทอง แต่เขาร้องขอให้มีทางออก เขาแค่อยากให้มีแสงสว่างส่องเข้ามาในชีวิตบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณภาคภูมิได้รับข้อความจากคุณแม่ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของชายชราที่คุณภาคภูมิเจอที่วัด คุณแม่บอกว่าชายคนนั้นคือพราหมณ์โบราณผู้เคร่งครัด ที่ได้รับสืบทอดวิชามาจากบรรพบุรุษ ด้วยความไม่เข้าใจและสงสัย คุณภาคภูมิโทรไปหาชายชราผู้นั้น สวัสดีครับ ผมภาคภูมิ ลูกชายคุณที่เจอที่วัดเมื่อวานนี้ครับ ฉันจำได้ ชายหนุ่มที่ดูแบกโลกไว้ทั้งใบ ฉันรู้ว่าลูกกำลังหาคำตอบว่าทำไมยิ่งบูชายิ่งแย่ ลูกไม่ได้บูชาไม่ดี แต่ลูกบูชาผิดวิธีต่างหาก พราหมณ์ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คุณภาคภูมิรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบประโลม ผมทำอะไรผิดไปเหรอครับ ผมก็ทำตามที่คนอื่นเขาทำกัน ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ความจริงลูกเอ้ย การบูชาไม่ใช่แค่พิธีกรรมที่ทำตามกันมา แต่คือการเชื่อมต่อกับพลังขององค์เทพ การเชื่อมต่อนี้ต้องใช้จังหวะที่ถูกต้อง อารมณ์ที่เหมาะสม และจิตใจที่บริสุทธิ์ เวลาที่ลูกจุดธูปตอนกลางวัน แสงอาทิตย์ที่จ้าเกินไปก็บดบังพลังงานแห่งแสงสว่างที่องค์เทพต้องการส่งมาให้ มันเหมือนคลื่นวิทยุ ถ้าจูนผิดคลื่นก็มีแต่เสียงซ่า ไม่ได้ยินเพลงที่ไพเราะ คำพูดนั้นทำให้คุณภาคภูมิรู้สึกเหมือนก้อนหินที่ทับถมอยู่ในใจกำลังถูกยกออก เขาเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ศรัทธาอย่างแท้จริง แต่เขาแค่อยากได้ เขาไม่เคยเชื่อมต่อ เขาแค่ขอ พราหมณ์ผู้ชราได้เปิดเผยความลับของการบูชาที่ถูกต้อง ที่สืบทอดกันมาจากพราหมณ์โบราณให้คุณภาคภูมิฟัง มันคือพิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง พราหมณ์สอนว่าการบูชาที่ถูกวิธีต้องเริ่มจากเวลาที่เหมาะสม ให้จุดธูปและสวดมนต์ในช่วงเวลาอรุณเบิกฟ้า คือช่วงที่แสงอาทิตย์กำลังขึ้น ก่อนที่ความวุ่นวายของโลกจะเริ่มต้น เวลานั้นเป็นเวลาที่พลังงานบริสุทธิ์ที่สุดในวัน เป็นเวลาที่จิตใจสงบที่สุด ไร้ซึ่งสิ่งรบกวน ลูกต้องจุดธูป วางดอกไม้ และสวดมนต์ในเวลาที่โลกยังหลับใหล แล้วค่อยๆพูดสิ่งที่อยู่ในใจ ไม่ใช่เพื่อขอ แต่เพื่อแสดงความตั้งใจที่บริสุทธิ์ และเพื่อขอบคุณ แล้วจึงสวดบท โอม ศรี คเนสายะนมัต ซ้ำไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าพลังงานบางอย่างกำลังไหลเข้ามาในจิตใจ คุณภาคภูมิรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เขากลับบ้านไปและเริ่มทำตามทันที เขาลุกขึ้นมาในเวลาตี 4 ท่ามกลางความมืดมิด อากาศเย็นยะเยือก เขาจัดเตรียมหิ้งบูชา วางดอกไม้ จุดธูปที่คืนลอยขึ้นอย่างสงบ ในความเงียบสงัดนั้น เขาพูดกับองค์พระพิฆเนศอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ไม่มีคำว่าหมดตัวแล้ว มีเพียงคำพูดที่มาจากใจว่า ผมขอโทษที่ผมเคยขอแต่สิ่งดีๆ วันนี้ผมแค่อยากจะบอกว่า ผมพร้อมจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง ผมขอพลังปัญญาที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ เขาเริ่มสวดมนต์ เสียงของเขาค่อยๆ ก้องกังวานอยู่ในความเงียบ เขาทำเช่นนี้อยู่ทุกวันในเวลาเดิม ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ในวันที่ 7 มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เพื่อนคนนี้โทรมาเสนอโอกาสทางธุรกิจ ที่ต้องใช้ความสามารถของคุณภาคภูมิล้วนๆ มันไม่ใช่เงินกู้ แต่เป็นโอกาสที่จะร่วมลงทุนและสร้างกิจการใหม่ขึ้นมา คุณภาคภูมิใช้ความสามารถ ประสบการณ์ และสติปัญญาที่เขาได้รับจากการสวดมนต์ในแต่ละวันอย่างเต็มที่ ในเวลาไม่ถึงปี กิจการใหม่ของเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จากคนที่เคยมีหนี้หลักล้าน เขากลายเป็นเจ้าของกิจการที่มีมูลค่าหลายสิบล้าน เขาไม่ได้บูชาเพื่อขอให้รวย แต่เขาบูชาเพื่อขอให้มีปัญญา ซึ่งปัญญาเหล่านั้นนำพาเขากลับสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เรื่องราวของคุณภาคภูมิไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่มาจากการขอ แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการบูชาที่ถูกวิธี การทำพิธีบูชาในช่วงเวลาที่ถูกต้อง คือการเปิดประตูให้พลังงานแห่งสติปัญญาไหลเข้ามาในจิตใจของเราที่สงบ มันคือการที่เราได้ปรับจูนความถี่ให้ตรงกับคลื่นแห่งสติปัญญาขององค์เทพ หากคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตกำลังติดล็อก และกำลังมองหาทางออก อยากให้คุณลองทำตามขั้นตอนง่ายๆนี้ เริ่มต้นจากคืนนี้หรือเช้าวันพรุ่งนี้ หาเวลาที่สงบ สวดมนต์ บอกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ และเชื่อว่าปัญญาจะนำพาคุณไปสู่ทางออกที่ดีที่สุด และถ้าคุณลองทำตามขั้นตอนใน 7 วัน แล้วกลับมาพบความเปลี่ยนแปลงในชีวิต เราอยากให้คุณกลับมาแชร์ผลลัพธ์กับเราในคอมเมนต์ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน แล้วพบกันใหม่ครับ